สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้สำหรับใครที่กำลังเครียดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ามาดูคลิปนี้เราจะเครียดไปกว่าเดิมหรือเปล่านะฮะ <laughs> จัด full team แขนยาวยกทีมครับ ขอบคุณทีมจากคุณอองตวนกีดยางด้วยนะครับ <laughs> วันนี้จะเล่นสนุกสนุกนะครับ เจอกับทีมของคุณโชครับ เนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ 3 2 3 3 แผนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> 3 2 3 3 3บวก2เป็น5บวก3เป็น8บวก3เป็น11ไม่ใช่สิ3 2 3 2ครับบวกผิด <laughs> อันนี้ทีมของคุณโชครับ ใครเป็นใครดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ ก็มีปนๆกันไประหว่าง icon feature base player เผื่อใครจัดทีม full แขนยาวสวยๆ เท่ๆนะครับ มาดูตัวอย่างคลิปนี้แล้วกันนะครับ ไป ลุยๆกันไปครับ แพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งครับ สนุกพอสกอร์ทีหลังครับ คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงนะครับ เด็กที่อายุต่ำกว่า 80 ปี โปรดใช้จักรยานในการรับชมครับ
Nope.
แขนยาวยกทีมอย่างเท่เลยนะครับ และที่สำคัญชอบชื่อทีมมากฮะอองตวนกีดยางครับ ชอบ ไป เกมเริ่มครับ ฝั่งบราซิลจะมีเดวายอกนะครับ เป็นมิดฟิลด์นะฮะ ยืนมิดฟิลด์ได้นะครับยอก แทงลูกนี้ก่อนเลยฮะ ทักทาย ลึกไปเข้ามือนอยเออร์นอยเออร์คว้างมากิ๊กกิ๊กโดนกิสมันขโมยแล้วปั่นเลย ส่งคืนนอยเออร์อีกครั้งหนึ่งครับอองตวนกิสมัน เจ้าของทีมเนี่ยอองตวนกิดยางนะครับ อันนี้อองตวนกิสมัน มานูเอลออกมาแล้วครับ มานูเอลออกมาแล้วมาทำไมไม่รู้ มานูเอลโอ้โห ไม่สนโลกครับ มานูเอลบอกว่าเพื่อนเล่นไม่ได้อย่างใจครับมาเองเลย มานูเอลใส่ฮาคิราชันครับ บราซิลเนี่ยยืนนิ่งกันหมดเลย มานูเอลไปอีกครึ่งโอ้โหอย่างพิ้วเลย ฮาคิราชันทำงานแล้วล็อกลูกนี้ เอาตัวรอดหรือเปล่าไม่รอดแล้วครับ ไปแล้วโดนแย่งไปแล้วครับ ไม่มีประตูฮะไม่มีนายทวารครับ แต่ว่าฟานไดก็เสร็จวาดี้ไปแล้ววาดี้บอกว่าไม่ยิงฮะขอเลี้ยงเข้าประตูยิงมันง่ายเกินไปขอเลี้ยงเข้าประตู แต่ว่าปิเก้มาขวางไว้ได้ แต่สุดท้ายมานูเอลยิงเข้าประตูตัวเองไป หวังดีประสงค์ร้าย มานูเอลบอกว่า ต่อให้เขาก่อนลูกหนึ่งใจเย็นๆ เดี๋ยวพี่เอาจริงแหมทำเป็นฟอร์ม มัดเชือกรองเท้า ดูครับ พี่เก้บอกอุตส่าห์มาขวางได้แล้ว แต่สุดท้ายมานูเอลแตะเข้าประตูกูเซ็งมาก โอ้ดูอะวิ่งตามมาดุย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  แล้วสุดท้าย เข้าประตู ผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยม ไม่ต้องเก๊กไม่ต้องเก๊กลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาทำเป็นขาอ่อน นั่งอมทุกข์ เอาละครับอองตวนกีดยางครับขึ้นนำคุณโชไปแล้ว1-0จากการทำเข้าประตูตัวเองของซูเปอร์มานูเอลครับ แล้วโอลิเวอร์ก็ออกมาไม่น้อยหน้านี่เสียบครับ สุดยอด คิงสมอลโอ้โหกระแทกวาดี้ครับอยู่เลยฮะ ขากระเพกเลยครับวาดี้ <laughs> คิงสมอนี่เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ดูกระแทก เตะ ไปที่เอ็นร้อยหวายครับ แขนยาวยกทีมนะครับชุดนี้ทั้งบราซิลทั้งฝรั่งเศส มีแค่กองหลังนะครับที่เหมือนกันนะเซนเตอร์3คนนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวานี่แขนยาวหายากเหลือเกินครับ แต่ที่เหลือนักเตะไม่ซ้ำกันเลยนะครับแบ็คแฮมโอ้โห จานไม่ให้ฟาวครับไปแล้วเกต้าเบลเด้นี่เป็นกองหน้าจากทีมชาติเซเนกัลนะครับมาทางด้านขวากิกส์ไปที่โมซาร่าซาร่าจ่ายตัดเข้ามาด้านในแอนดิโคพักไว้ให้กิกส์กิกส์ turn หนึ่งทีแต่ติดยอกครับยอกนี่ดูชิวๆมากแล้วเก็บฟาวนี่ <laughs> เก็บฟาวหรือว่ายอกนะวันนี้เล่นเป็นมิดฟิลด์นะครับ จานใช้ตาดูหรือใช้ไอดูอะจานผมฟาวตรงไหนจานเก่งอะถอดเสื้อเดียวๆว่าจาน <laughs> เก่าด้วยนะ <laughs> ดูครับหรือว่ายอก รอจังหวะฟาวแล้วครับแล้วเป็นเบลเด้นะครับ มาทำฟาวหรือว่ายอก ทั้งสนามนี่แขนยาวหมดนะครับมีคนเดียวที่แขนสั้นก็คือจานเปาครับแต่จานเปาจะปรากฏตัวมา เมื่อมีจังหวะฟาวเท่านั้นนะครับที่เหลือเขาก็จะเป็นมนุษย์ล่องหนครับ พี่เบคจะโยกพี่เบคจะแหวกไม่ผ่านอาลีฮะอาลีจ่ายเตะอัดขาพวกเดียวกันเอง <laughs> โดนปั๊มได้ไหมเบลเด้หลงครับเบคแฮมเก็บบอลเบคแฮมจะโยกอีกแล้วไม่ผ่านคิงสมอลโอ้โหเบคแฮมโชว์ฟอร์มไม่ออกฮะเบคแฮมต้องเรียกบักคำแล้วครับแบบนี้ <laughs> กิกส์ไปแล้วขวามาเติมฮะขวามาเติมแต่กิกส์ turn มาเจอปีเก้ครับ ให้ไปทางด้านซ้ายครับอองตวนกีดยางครับวันนี้เดมเบเล่ไม่มากีดยางแทงไปให้วาดี้สะดุดบอลนิดนึงวาดี้โดนเสียบครับเสียบอลไป ฝรั่งเศสจะได้บุกแล้วครับซาร่าพาราเซตามอนไปทางด้านขวาแล้วครับซาร่าพาราเซตามอน speed แล้ว stop stop แล้ว stop แล้วเตะอัด <laughs> กดอะไรกันมา <laughs> กีดยางเตะอัดคืนนี่เอาคืนครับแต่บอลเป็นใจซาร่าพาราเซตามอนครับดีดลูกนี้สวยทีเดียวครับปีกพ่อมดจ่ายมาลูกนี้เบลเด้ปั่นแล้วโดนโอลิเวอร์ครับกระโดดชกบอลออกไปได้โอ้โห super save ครับ ยังไม่เสียประตูนะครับโอลิเวอร์บอลอยู่ที่กีดยางครับจ่ายแทงลูกนี้วาดี้ทำบอลลั่นอีกแล้วครับ เก็บบอลไม่อยู่ฮะ เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในสตั๊ด อาลีจ่ายมาให้เบลเด้ตั้งป้อมปั่นอีกแล้วโอลิเวอร์บอกว่าเร็วไปน้องนี่ทำไปทำมาจะจบครึ่งแรกแล้วนะครับ บักหำโยกแล้วครึ่งโอ้โหอาลีเข้าบอลพลาดเลยครับบักหำตักลูกนี้เข้าหน้าอกฟันได้แล้วหมดเวลาการแข่งขันครับอองตวนกีดยางนำคุณโช 1-0 ครับมาดูครึ่งหลังกันต่อเนื่องเลย ฝรั่งเศสจะบุกก่อนแล้วครับแอนดี้โคตวัดมาให้กับมานูเอลครับเล่นเป็นหน้าแล้วครับตอนนี้มานูเอลมาเล่นหน้าครับจ่ายมาทางด้านขวาซาร่าพาราเซตมอนโยกหลบวนไปวนมา380รอบครับหลบกีดยางได้จ่ายสั้นๆมาที่ไลอันจ่ายมาที่อาลีอาลีมองหามานูเอลเจอแอนดี้ก่อนมานูเอลดีดลูกนี้โอ้โห อย่างเหนือครับมานูเอล เรียกเพื่อนมาเลยโอ้โห จริงๆไม่ใช่ประตูนะครับเนี่ย แหมเก็บกดมานานครับมานูเอล ขอเล่นหน้าหน่อยครับ ปั้นสุดๆทุกคนมองหามานูเอลครับมานูเอลได้บอลแล้วดีดอย่างเหนือเลยโอ้โห รุ่นพี่โอลิเวอร์นี่บอกว่ายอมเลย ยิงแบบนี้พี่ยอมครับดูดีด โอลิเวอร์บอกว่าไม่ได้โดนรุ่นน้องมานูเอลหยามกันชัดๆขอเล่นหน้าบ้างครับมาโอลิเวอร์ แต่ว่ายังไม่เปลี่ยนนะครับ นี่วาดี้ยังอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวต้องรอบอลตายก่อนนะฮะเตะอัดก่อนเลยหนึ่งที เน้นเตะอัดไว้ก่อนนะ เข้ามาเข้ามาเตะอัดอีกหนึ่งที ไปแล้วฝรั่งเศสจะบุกต่อครับมานูเอลโอ้โหโยกอย่างพิ้วเลยมานูเอลพลาดแล้วครับโดนบักขำแย่งไปบักขำมองข้างหน้ามานูเอลดักไม่ได้ครับเฟอร์นันโดจะตวัดคืนมาที่บักขำหาบอลหาเพื่อนหาเพื่อนโอ้โหมุดมุดอย่าลืมไปว่าเราไม่ใช่นักเตะญี่ปุ่นครับฟอร์ลันโอ้โหยิงนกตกปลา ช่วงนี้เป็นช่วงท้ายภาคแล้วนะครับของ PES 2021 เพราะฉะนั้นหาอะไรทำสนุกสนุกนะ อย่าไปซีเรียสกับเกมมากครับอย่าไปคิดมากอย่าไปวิตกกังวลว่าภาคหน้าจะเป็นยังไง อะไรนะไอคอนจะหายไหมอะไรยังไงอย่าไปซีเรียสครับเล่นเกมให้สนุกครับอะไรจะเกิดก็เกิดครับผมก็บอกแบบนี้ทุกปีนะ มานูเอลอ้าวกลับมาเล่นเป็นประตูแล้วเหรอโดนกระแทกสิครับแบบนี้จะใช้ฮาคิราชันเหรอ เอาแล้วบอลทะลักเซอร์กิโอมาแก้ตัวให้เพื่อนแต่ว่าบอลยังอยู่ที่เฟอร์นันโดย้อนมาที่โอลิเวอร์ตั้งป้อมตุ้ม ทักทายรุ่นน้องครับทักทายรุ่นน้อง ยังไม่ได้ครับ ยังแก้หน้าแก้ตาไม่ได้ครับโอลิเวอร์โดนมานูเอลยิงแบบดีดๆเหนือๆอ้าวเซอร์กิโอจะไปแต่ว่าโดนตัดฟาวล์ <laughs> ขำๆนะครับอย่าซีเรียสนะ ใครซีเรียสก็ข้ามไปได้เลยครับ คลิปนี้สาระไม่มีฮะเน้นความบันเทิงครับ อ่ะ เดี๋ยวก็จะมี คลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับช่วงนี้ จะได้ผ่อนคลายกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเครียดมากกว่าเดิมหรือเปล่า เอามานูเอลครับมาเตะเองเลยกลางสนามเวอร์จิลมานูเอลกระแทก <laughs> ลามอสบอกมึงอย่ามึงกลับไปเลย <laughs> ลามอสเก็บหมดแต่พวกเดียวกันเองแล้วมานูเอลครับฝืนติดซาเน่นะครับซาเน่ไม่ยิงฮะซาเน่บอกว่าเราต้องเหนือเราต้องเลี้ยงเข้าประตูครับเราไม่ยิงฮะเบคแคมไปแล้วปีเก้ลื่น2รอบครับลามอสโอ้มาจากไหนไม่รู้ครับมานูเอลตะคุบบอลจากขาเลย โอ้โห ทั้งรุกทั้งรับแกแน่นจริงๆอ้าวแต่เคลียร์ไม่ดีฮะมาเข้าทางบาซินต่อครับซาเน่มาที่โอลิเวอร์จ่ายให้กับเดวิดบักขำดิบส้นมาโอลิเวอร์เก็บไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่จ่ายมาที่กีดยางมานูเอลลำหน้า มานูเอลไหนนะนี่มันโอลิเวอร์ดิ <laughs> มึนแล้วตอนนี้ <laughs> โอลิเวอร์ครับยัง แก้หน้าแก้ตาให้ตัวเองไม่ได้ครับ โดนรุ่นน้องยิงตอนนี้เหลือประมาณ15นาที มานูเอลจ่ายมาที่ไลอันส์พาราเซตามอนย้อนมาที่เคลาดโดนกรีดยางกระแทกแล้วโอ้โห จานเป่าครับ เสียฟาวครับบาซิน เป่าแบบหาตัวไม่เจอฮะเสียงนกหวีดมาจากไหนไม่รู้ฮะ <laughs> จานอยู่ไหนก็ไม่รู้สงสัยนั่งข้างสนาม อ้าวโดนขโมยแล้วครับโอลิเวอร์ขโมยได้อ้าวเจอฮาคิราชันแน่แน่ฮาคิราชันฮาคิราชันอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ต้ม <laughs> มาเน่ทุกคนมาเน่มาเน่มาเน่ มาเน่ <laughs> โอ้โหแขนยาว สวยๆเท่ๆครับ มาเจอพลังฮาคิราชันของโอลิเวอร์เข้าไปฮะใครเข้าใกล้นี่ต้องล้มหมดดูฮะ1 2แล้วโยกแล้วยิงโอ้ย ใช้ฮาคิราชันครับ โอลิเวอร์ ในที่สุดก็แก้หน้าแก้ตาให้กับ ตัวเองได้สำเร็จครับยิงรุ่นน้องคืน ไม่ได้การแล้วเราต้องเปลี่ยนประตูครับ เอาโฟนันโดมาเล่นแทนเจมี่ไปเล่นหน้าคู่กับโอลิเวอร์ไป อ้าวแต่ว่า ตอเลสยังอยู่นะยังใส่เสื้อเหลืองอยู่นะครับตอเลส เดี๋ยวต้องรอบอลตายก่อนนะวาดี้ยังเป็นประตูอยู่นะครับ เซอร์คิโอคืนมาที่วาดี้ คึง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 เข้ามาดิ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  ขอดึงหน่อยขอดึงหน่อยจะหมดเวลาแล้ว เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาสิ เอาใหม่เอาใหม่ตะคุบสิครับมงคืนก็ใช้มือได้ จะหมดเวลาแล้ว เอาใหม่มาดิ มาดิมา มาดิเรียกมาก็ <laughs> โดนเลย วาดี้บอกว่าให้เขาไปให้เขาไป ให้เขาไปโน่นเขาเรียกเพื่อนไปแล้ว โอ้โห เกต้าเบลเด้ครับ ชวนเพื่อนๆขี่แตนครับตึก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  เสมอกันไป2-2ครับจากความผิดพลาดและความยั่วยวนของเจมี่วาดี้ครับ เจมี่วาดี้บอกว่าฟุตบอลการกุศลน่ะผมอยากยิงจุดโทษการกุศลน่ะผมก็เลยปล่อยให้ยิงไง <laughs> แก้ตัวแก้ตัว โอ้แย่งกันยิงด้วยซ้ำนั่นน่ะ แต่ว่าเหลืออีก3นาทีครับทดเจ็บ ทหารยังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพเวลาเอ้ยไม่ใช่ อะไร เอาหมดเวลาการแข่งขันครับ เสมอกันไป2-2ครับแต่ว่าจะต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ เกมยังไม่จบครับ คนแรกของบราซิล โอลิเวอร์ครับ ดวลกับเบลเด้เอาเบลเด้มาเป็นประตูนะฮะนั่น คนแรกของฝรั่งเศสครับมานูเอล ดวลกับตอเรสครับ มานูเอลเหยาะแล้วยิงตรงกลาง ติดเซฟครับ คนที่2ของบราซิลครับเจมี่วาร์ดี้ มาใส่เสื้อ สีเหลืองแล้วนะครับไม่ใช่ประตูแล้วยิงนิ่มๆครับ เกมมันหยุดพอดีนะเมื่อกี้นี้ คนที่2ของฝรั่งเศสครับ แอนดี้โคยิงไปทางด้านขวาบราซิลยังนำอยู่2-1นะครับ คนที่3ของบราซิลครับอองตวนกีดยาง ยิงไปตรงกลางอีกแล้วทีนี้เบลเด้ดักทางได้แล้วครับยิงตรงกลาง3รอบ คนที่3ของฝรั่งเศสครับ เดจาวูเดลฟู <laughs> ใครก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จัก <laughs> เหยาะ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 แล้วยิงไปทางด้านซ้ายครับตอเลสแคะขี้มูกเลย <laughs> คนที่4ของบราซิลครับยังที่จะเลือกยิงตรงกลางอีกโอ้โหเบลเด้ครับ สบายสบายอยู่กับที่ คนที่4ของฝรั่งเศสครับ โมฮัมเหม็ดซาลาพาราเซตามอนครับดวลกับเฟอร์นันโด ตัดสินใจ เลือกทางด้านขวาแล้วครับเปลี่ยนใจครั้งแรกแต่ว่าพาราเซตามอนยิงไปตรงกลางครับ คนที่5ของบราซิลครับดิเอโกฟอร์ลันดี้ ถ้ายิงพลาด พี่แพ้เลยครับ ต้องให้เข้าสถานเดียวยิงตรงกลางอีก1ครั้งครับ คนที่5ของฝรั่งเศสครับอาลี ถ้าอาลียิงเข้าฝรั่งเศสชนะเลยนะครับ เฟอร์นันโดต้องเซฟให้ได้ครับ ถ้าโมฮัมหมัดอาลียิงเข้านะครับ จะชนะทันทีครับเหยาะเหยาะเหยาะแล้วยิงไปทางด้านซ้ายทุกคนมาดีใจกับอ้าวมานูเอลครับ เฮ้ย เขาไม่ได้เป็นประตู เกมงงนะครับตอนนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เอฟเฟกต์จับมาที่ฮีโร่ของ ฝรั่งเศสครับมานูเอล โอเคครับขอบคุณคุณเต๋าและคุณโชด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับไปแล้วขอให้มีความสุขนะครับอย่าเครียดกันเลย